การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญด้วยการสอนแบบโครงงานในระดับปฐมวัย โครงงานเรื่องถั่วเหลืองแปลงกายจัดทำโดยนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สามโรงเรียนบ้านประทุนอายอง ที่มาของโครงงาน จากการจัดการเรียนการสอนกิจกรรมความหลากหลายของเมล็ดพันธุ์ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเมล็ดพืชแต่ละชนิด มีสี ขนาดและรูปทรงของเมล็ดแตกต่างกัน เด็กๆได้ลงมือจัดกลุ่มประเภทของเมล็ดพันธุ์เด็กๆสังเกตเห็นถั่วมีหลายสี หลายขนาดและเด็กๆได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประโยชน์ของเมล็ดถั่วต่างๆจากการพูดคุยและแสดงความคิดเห็นเด็กๆอยากรู้ว่า เมล็ดถั่วเหลืองกลายเป็นน้ำเต้าหู้ได้อย่างไร จึงเป็นที่มาของโครงงานเรื่องถั่วเหลืองแปลงกาย วัสดุที่ใช้ในการทำน้ำเต้าหู้ หนึ่ง ถั่วเหลือง สอง น้ำเปล่า สาม เกลือ สี่ น้ำตาลทราย ห้า ผงช็อกโกแลต หก ผงชาเขียว เจ็ด ผงชาไทย อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำน้ำเต้าหู้ หนึ่ง เครื่องปั่นไฟฟ้า สอง เตาไฟฟ้า สาม หม้อ สี่ กะละมัง ห้า ทัพพี หก แก้วใส่น้ำเต้าหู้ เจ็ด ผ้าขาวบาง ขั้นตอนการทำน้ำเต้าหู้ หนึ่ง นำถั่วเหลืองไปล้างน้ำให้สะอาด สอง เอาถั่วเหลืองไปแช่น้ำทิ้งไว้หนึ่งคืน สาม นำถั่วเหลืองที่แช่น้ำแล้วไปใส่ในเครื่องปั่นเติมน้ำเปล่าแล้วปั่นให้ละเอียดเป็นเนื้อเดียวกัน สี่ นำส่วนผสมที่ปั่นละเอียดแล้วมากรองด้วยผ้าขาวบางบีบเอาเฉพาะน้ำใส่หม้อไว้ ห้า จะได้น้ำเต้าหู้ เอาไปต้มให้เดือดจนมีฟอง หมั่นคนเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้ไหม้ หก เมื่อน้ำเต้าหู้เดือดแล้ว ยกหม้อลงพักให้น้ำเต้าหู้คลายความร้อน เจ็ด ตักน้ำเต้าหู้ใส่แก้ว เติมเกลือและน้ำตาลทรายตามใจชอบ คนผสมให้เข้ากัน และหากต้องการเพิ่มรสชาติและสีสันของน้ำเต้าหู้ ให้ใส่ผงช็อกโกแลต ผงชาเขียว หรือผงชาไทย ได้ตามต้องการ ประโยชน์ที่ได้รับ เด็กๆได้ดื่มน้ำเต้าหู้ที่หวานอร่อย และมีประโยชน์ต่อร่างกาย เด็กๆมีความสุขที่ได้เรียนรู้ขั้นตอนการทำน้ำเต้าหู้ด้วยตนเอง ขอบคุณค่ะ